วันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 9:58 น.ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศญี่ปุ่น ศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังอาคารหนึ่ง คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยคุมาโมโตะ ประเทศญี่ปุ่น ณ ที่นั่น ดร.โอกาวะ ฮิซาโอะ อธิการบดีมหาวิทยาลัยคุมาโมโตะ และดร.โอกาดะ เซจิ ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยไวรัสวิทยามหาวิทยาลัยคุมาโมโตะเฝ้ารับเสด็จ เพื่อทรงร่วมในพิธีลงพระนาม และลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางด้านวิชาการ การแลกเปลี่ยนนักศึกษา ระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ กับมหาวิทยาลัยคุมาโมโตะ ด้วยทรงตระหนักถึงความสำคัญในการขยายความร่วมมือทางด้านการศึกษาและการวิจัย โดยเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ และการสาธารณสุข ที่ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้น รวมถึงทรงสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพนักศึกษา ให้ได้รับความรู้และประสบการณ์อันกว้างไกล เพื่อเติบโตไปเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญ อันจะมีส่วนสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป ในการนี้ ดร.โอกาวะ ฮิซาโอะ อธิการบดีมหาวิทยาลัยคุมาโมโตะกล่าวว่า รู้สึกปลาบปลื้มเป็นล้นพ้น ที่เสด็จมาทรงร่วมในพิธีลงพระนาม และลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ตามคำกราบทูลเชิญของมหาวิทยาลัยคุมาโมโตะ พร้อมได้ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงดังกล่าว โดยมีนายโอตุนิจุง รองอธิการบดีด้านการวิจัยและยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศ นายโทมิซาวะ คาสึฮิโตะ รองอธิการบดีด้านการปฏิรูปและประเมินผล มหาวิทยาลัยคุมาโมโตะ และคณะผู้บริหารระดับสูงของทั้ง 3 สถาบันร่วมในพิธี ซึ่งบันทึกข้อตกลงความร่วมมือที่ทรงลงพระนามในครั้งนี้ จะทำให้เกิดความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนคณาจารย์ นักวิจัยและนักศึกษา การแลกเปลี่ยนข้อมูลงานวิจัย และผลงานทางวิชาการ การจัดทำโครงการวิจัยร่วมกัน รวมถึงกิจกรรมอื่น ๆ ที่จะเกิดขึ้นภายใต้ข้อตกลง โดยมีผลบังคับใช้ตลอดระยะเวลา 5 ปี สำหรับมหาวิทยาลัยคุมาโมโตะ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2492 เป็นสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียงด้านการผลิตบุคลากรทางการแพทย์ ที่มุ่งเน้นการศึกษาภาคปฏิบัติ และส่งเสริมงานวิจัยด้านการแพทย์โดยเฉพาะโรคมะเร็ง สอดคล้องกับแนวทางของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ และสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ ที่มีความโดดเด่นด้านงานวิจัยโรคมะเร็งระดับนานาชาติ ส่งเสริมการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทย และประโยชน์ของมนุษยชาติ ปัจจุบันมหาวิทยาลัยคุมาโมโตะมีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยและสถาบันต่างๆ จากทั่วโลกจำนวน 177 แห่ง ในประเทศไทย 14 แห่ง อาทิ มหาวิทยาลัยมหิดล และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีนักศึกษาและนักวิจัยไทยมากกว่า 20 คน
Kumamoto University Hospital has a very strong point for the cancer treatment, the surgery and radiotherapy, and also the treatment. And we have very strong point for the cancer research. We have many projects in the cancer research, including the hematological malignancies and some solid tumors. So this time we are happy to start collaboration with Chulabhorn Research Institute, because both institutes have the strong point for the cancer research, and then we can apply our data for the treatment of the patient. So our collaboration to have the benefit for the future patient, we are very happy.
การศึกษาวิจัยของหนูก็คือทำเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งท่อน้ำดี ซึ่งเป็นปัญหาหลักของ ภาคอีสานในประเทศไทยนะคะ ทีนี้การที่เราได้มาทำการศึกษาวิจัยที่ประเทศญี่ปุ่นทำให้เราสามารถ นำเทคโนโลยีต่างๆ หรือนวัตกรรมต่างๆ จะมีพวก การที่ทำ วิจัยในสัตว์ทดลอง หรือว่าใช้เทคโนโลยีเช่นพวก Single Cell Analysis หรือ Proteomic Analysis เราสามารถนำ ผลการศึกษาหรือว่านำนวัตกรรมดังกล่าวนี้ไปสามารถประยุกต์ใช้ในกับประเทศไทยได้ค่ะ
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน